อยากถามวัยทีนค่ะว่าถ้าเรายอมมีเพศสัมพันธ์กับแฟน จะทำให้เขารักเรามากขึ้นหรือเปล่า
สาวๆก่อนดีกว่าสาวๆก่อนดีกว่า แน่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 อ่ะคนนี้ละกันหมวยแล้วอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยจ้า
หนูว่าผู้หญิงบางคนก็คิดนะคะแต่
คิดคิดว่า
คิดว่าให้ผู้ชายแล้วผู้ชายจะรักเราค่ะ
เออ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 แล้วหนูคิดยังไงส่วนตัว
หนูคิดว่าเฉยๆค่ะ
ไม่ได้ช่วยเลยเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่ได้น้อย
เพราะ
ได้ทำให้ความรักเพิ่มขึ้น
ลงด้วย
ไม่ค่ะเพราะเรารักกันไม่จำเป็นต้องมีอะไรกันก็ได้หรอกค่ะ
อ้าว เออ
ถ้าเกิดแฟนโอ๊ยคนนี้รักมากเลยแล้วก็ขอเราแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเราจะยอมไหมหรือว่าเราก็จะยืนยันคำเดิม
รอจนกว่าเราจะมั่นใจว่าเขาน่าจะรักเราจริงอะ
อะไรนะ อ๋อ
เป้วัดจากอะไรว่าเอ้ยเนี่ยคือรักจริงๆแล้ว
น่าจะการกระทำแล้วก็หลายๆอย่างค่ะ
ทุกอย่างก็ต้องรวมกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างก็ต้องรวมกัน
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ
ไม่ช่วยเลยเลยเหรอ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า ถ้าเขารักเราไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์กันก็ได้ค่ะ
ถ้าไม่ยอมเขานานๆเนี่ยไม่กลัวเขาจะไปมีคนอื่นเหรอ
ไม่กลัวค่ะสวยค่ะ
<laughs> สมมตินะตั้งสมมติต้องต้องตัวอย่างนะคือคลาสสิกของหนุ่มๆทุกคนนะก็คือแบบเฮ้ยตัวเอง เรารักตัวเองนะ
อืม
เราก็คบกันมานานแล้วอะ เนี่ย วันนี้นั่งทำงานกันอยู่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยู่อ่ะ อยากจะ ใกล้ชิดกับตัวเองอ่ะ เนี่ยมันเริ่มขอแล้วเราจะมีการปฏิเสธยังไง
ก็ชวนไปวิ่งค่ะ
ชวนไปวิ่งเลย
แล้วถ้ามันยังคะยั้นคะยออยู่อะ
อธิบายให้เขาเข้าใจค่ะว่ามันยังไม่สมควร
เวลาเรามีเซ็กกับสาวเนี่ย เรามองคุณค่าผู้หญิงคนนั้น สูงขึ้น เท่าเดิมหรือน้อยลง
เท่าเดิมครับ แต่ว่าเพิ่มความแบบสีสันให้ชีวิตแบบอ่า
โอเคโอเคโอเค
แสดงว่า
คือ
การที่เรามีอะไรกับแฟนไม่ได้ทำให้เรารักแฟนหรือรักฝ่ายหญิงมากขึ้น
ใช่ครับ
รักเท่าเดิม
เท่าเดิม
เท่าเดิมเลยเท่าเดิม
ไม่ได้มากขึ้น
เท่าเดิมเพิ่มเติมคือเสียวแค่นั้น
โอเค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 
หลังจากมีอะไรกันแล้ว
ครับ
แล้วเวลาผ่านไปเรื่อยๆ บางทีอาจจะมีแบบความเบื่อความอะไรมากขึ้นแสดงว่าก็อาจจะรักลดลงก็ได้
ก็เบื่อเบื่อ อ่าอาจจะเบื่ออะไรอย่างงี้
อาจจะเบื่อได้อีกนิดหนึ่งสุดท้ายแล้ว
ครับผม
สมมุติว่าเราคบกับแฟนมันสำคัญขนาดไหนผู้ชายที่เราต้องมีเซ็กกับแฟนเราสามารถคบกันไปสักปีหนึ่งโดยไม่มีอะไรกันได้ไหม
ได้ครับ
สองปีได้ไหม
ได้เรื่อยๆครับ
แต่ว่าเราจะไปแอบมีอะไรกับคนอื่นไหมหรือว่าเราไม่มีอะไรกับใครเลย
ไม่ครับคนจริงฮะคนจริง
คนจริงคนจริง
โอ้โห พี่ตูคิดว่าถ้าเรายอมมีเพศสัมพันธ์กับแฟนจะทำให้เขารักเรามากขึ้นไหมคะ
ไม่ครับตู่ฟันธงครับ
รักคืออะไร